กราฟเทรดเป็นพื้นฐานของทุกกลยุทธ์ในการเทรด ไม่ว่าคุณจะเทรดหุ้น ฟอเร็กซ์ หรือคริปโต การเข้าใจกราฟช่วยให้คุณวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของราคา แนวโน้ม และจุดเข้าเทรดที่เหมาะสม กราฟที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือกราฟแท่งเทียน ซึ่งแสดงราคาสูงสุด ราคาต่ำสุด ราคาเปิด และราคาปิดในช่วงเวลาที่กำหนด แท่งเทียนสีเขียวหมายถึงราคาขึ้น ส่วนแท่งเทียนสีแดงหมายถึงราคาลดลง ทำให้คุณสามารถมองเห็นแนวโน้มของตลาดได้ง่ายขึ้น อินดิเคเตอร์ทางเทคนิคช่วยให้การอ่านกราฟมีประสิทธิภาพมากขึ้น เทรดเดอร์ใช้เส้นแนวโน้มเพื่อระบุทิศทางของตลาด ขณะที่แนวรับและแนวต้านช่วยคาดการณ์จุดกลับตัวของราคา เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ Moving Averages ช่วยปรับความราบเรียบของกราฟและให้สัญญาณซื้อหรือขาย อินดิเคเตอร์อย่าง อาร์ เอส ไอ Relative Strength Index ยังช่วยวัดว่าตลาดอยู่ในภาวะซื้อมากเกินไปหรือขายมากเกินไป ทำให้คุณตัดสินใจเทรดได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น การเรียนรู้กราฟเทรดต้องใช้เวลา แต่หากฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง คุณจะสามารถมองเห็นรูปแบบกราฟ อ่านสัญญาณ และเปิดออเดอร์ที่ทำกำไรได้ ยิ่งคุณเข้าใจพฤติกรรมของราคาและอินดิเคเตอร์มากขึ้น การตัดสินใจเทรดของคุณก็จะยิ่งดีขึ้น เริ่มศึกษากราฟตั้งแต่วันนี้ และพัฒนาทักษะการเทรดของคุณไปอีกระดับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และรอชมเทคนิคการเทรดเพิ่มเติมจากเรา